บนเกาะเล็กๆกลางทะเลอันดามัน ทุกครั้งที่มีทารกเกิดใหม่ เขาจะหายตัวไปในคืนแรกที่ลืมตาดูโลก และรุ่งเช้า ร่างไร้วิญญาณของเด็กคนนั้น จะถูกพบในสุสานเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ใครกัน คือมือที่พรากชีวิตเหล่านั้น หรือแท้จริงแล้วมันไม่ใช่มนุษย์เลยตั้งแต่แรก คืนนี้ความลับของเกาะปันหยีกำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมหรือยัง ที่จะฟังเสียงกระซิบจากใต้คลื่น อย่ากระพริบตา เพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวอีกต่อไป หูฟังรับฟังเด็กหายแห่งเกาะปันหยี ตอนนี้ได้เลยทางช่องเสียงกระซิบยามเที่ยงคืน อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ เพราะคุณอาจได้ยินเสียงนั้นก่อนใคร
ในหมู่บ้านเล็กๆบนเกาะปันหยี เสียงคลื่นเบาๆซัดเข้าฝั่งทุกค่ำคืน หมอกยามเช้าคลุมไปทั่วเหมือนม่านแห่งความลับ ผู้คนในหมู่บ้านต่างใช้ชีวิตเรียบง่าย จนกระทั่งมีเหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้น ทุกครั้งที่มีทารกคนใหม่ลืมตาดูโลก คืนต่อมาเขาจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย และในวันรุ่งขึ้น ร่างเล็กๆของเด็กคนนั้นจะถูกพบอยู่ในสุสานเก่า ที่อยู่หลังเนินหินด้านเหนือของเกาะ ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยต่อสู้ เพียงร่างเย็นชาและรอยยิ้มแผ่วบางที่ริมฝีปาก ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว บางคนเชื่อว่าเป็นคำสาปของย่ามาลี หญิงแก่ที่เสียลูกไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ย่ามาลีเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เธอตายอย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมเก่า และถูกฝังไว้ในสุสานเดียวกับเด็กเหล่านั้น คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงบนต้นไทรกลางหมู่บ้าน ต้นไม้ใหญ่ที่ว่ากันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณเธอ น้ำฝนไหลเข้าบ้านทุกหลัง รวมทั้งบ้านของแม่ดาว หญิงสาวที่เพิ่งคลอดลูกชายเมื่อวานนี้ เธออุ้มลูกไว้แน่น เสียงลมหวีดหวิวลอดหน้าต่าง และกลิ่นดินชื้นแฉะโชยเข้ามา ขณะนั้นเธอได้ยินเสียงเคาะประตู3 ครั้ง ตึก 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 เธอถามออกไปด้วยเสียงสั่น ใครมาหาในคืนแบบนี้ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝนซัดกระทบหลังคาไม่หยุด แต่แล้วเสียงร้องเบาๆของทารกอีกคนดังขึ้นจากหน้าบ้าน เสียงที่เหมือนลูกของเธอเอง แม่ดาวเปิดประตูออกช้าๆ ลมหอบหนึ่งพัดแรงจนตะเกียงดับวูบ ในความมืดเธอเห็นเงาของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายบันได ผมยาวรุงรัง เสื้อผ้าขาดวิ่น และในอ้อมแขนของหญิงนั้นมีเด็กทารกที่หลับสนิทอยู่ แม่ดาวอ้าปากจะร้อง แต่เสียงถูกกลืนหายไปในลมหายใจเย็นเฉียบ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าซีกหนึ่งไม่เกรียม และดวงตาที่ว่างเปล่า เธอพูดเบาๆว่า ลูกของฉันต้องกลับบ้าน ก่อนที่แม่ดาวจะได้ตอบ ลมหอบใหญ่พัดแรงจนประตูปิดสนิท เสียงร้องเด็กทารกในอ้อมแขนเธอเงียบไป รุ่งเช้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตื่นขึ้นด้วยความสับสน เพราะมีเสียงกรีดร้องดังจากบ้านแม่ดาว ร่างเล็กๆของลูกชายเธอ ถูกพบที่สุสานเก่าเหมือนเด็กคนอื่นๆ และข้างศพของเด็ก มีตุ๊กตาผ้าขาดๆวางอยู่หนึ่งตัว ผ้าสีเดียวกับที่ย่ามาลีเคยใช้ห่อร่างลูกของเธอเมื่อหลายปีก่อน หลังจากเหตุคืนนั้น หมู่บ้านบนเกาะปันหยีเงียบงันเหมือนถูกปิดตายด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังตะวันตกดิน แม้แต่เสียงคลื่นที่เคยกล่อมให้หลับ กลับกลายเป็นเสียงเย็นเยือกเหมือนเสียงกระซิบของบางสิ่งในเงามืด หมอคำปันชายชราในหมู่บ้าน เป็นคนเดียวที่กล้าออกไปยังสุสานเก่าในคืนนั้น เขาเป็นผู้รู้เรื่องวิญญาณและเคยเตือนชาวบ้านมาก่อน ย่ามาลีไม่ได้ไปไหน เธอยังอยู่ที่นี่ เธอกำลังตามหาสิ่งที่ถูกพรากไป หมอคำปันถือคบเพลิงเดินฝ่าหมอกไปตามทางหิน รอบข้างเงียบสนิทมีเพียงเสียงเท้ากระทบโคลน กลิ่นคาวดินและกลิ่นไม่แผ่วลอยมาเป็นระยะ เมื่อมาถึงหน้าสุสาน เขาเห็นหลุมศพของย่ามาลีเปิดออกเล็กน้อย ดินถูกขุดเหมือนมีใครเพิ่งขุดมันเมื่อคืน บนพื้นมีรอยเท้าเล็กๆของเด็กจำนวนมาก ลากยาวเข้าไปในป่าหลังสุสาน หมอคำปันกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาเดินตามรอยเท้าไป จนถึงกระท่อมไม้ผุๆหลังหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายสิบปี ภายในกระท่อม มีเสียงกล่อมเด็กแผ่วเบาดังออกมา หลับเถิดลูกแม่ไม่ต้องร้องอีกแล้ว หมอคำปันแง้มประตูเบาๆ ภายในห้องมีตะเกียงน้ำมันที่ส่องแสงริบหรี่ และเขาเห็นหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนพื้น อุ้มตุ๊กตาผ้าหลายสิบตัวแนบอก แต่ตุ๊กตาเหล่านั้น มีใบหน้าเด็กเล็กๆปะปนอยู่จริงๆ กลิ่นเลือดจางๆลอยคละคลุ้ง หญิงคนนั้นเงยหน้าช้าๆ เผยให้เห็นครึ่งใบหน้าที่ไม่เกรียม และพูดด้วยเสียงแหบพร่า พวกเขาคืนกลับมาหาฉันแล้ว ทันใดนั้นเด็กทารกที่ถูกพบในสุสานทั้งหมด ลืมตาขึ้นพร้อมกัน แสงตะเกียงดับวูบ และเสียงหัวเราะของเด็กนับสิบดังระงมไปทั่วเกาะ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นจนสุด เปลวไฟจากคบเพลิงสะท้อนในดวงตาขาวโพลนของเธอ เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากในลำคอ ราวกับมีหลายเสียงพูดพร้อมกัน เจ้ามาช้าไปลูกของพวกเขากลับบ้านหมดแล้ว หมอคำปันยกคบเพลิงขึ้นสูง แสงไฟส่องให้เห็นผนังรอบห้อง ซึ่งเต็มไปด้วยรอยมือเด็กน้อยเป็นพันรอย ทั้งเล็กทั้งซีดทั้งแห้งกรัง เขาถอยหลังช้าๆ แต่พื้นไม้ใต้เท้ากลับยอวอบลง และเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากใต้พื้น หมอคำปันก้มมอง ช่องระหว่างไม้เผยให้เห็นดวงตาเล็กๆที่จ้องกลับมา มีหลายคู่นับไม่ถ้วนสียองเดียวกัน ช่วยแม่ของเราเธอไม่ เด็กเหล่านั้นกระซิบเป็นเยิมปล่อยเราไป ทันใดนั้น หญิงครึ่งหน้าไม่ลุกขึ้นยืน เธอชี้นิ้วไปที่หมอคำปัน และเปลวไฟในคบเพลิงพลันดับลง ความมืดกลืนกินทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงกรีดร้องของชายชรา และเสียงหัวเราะของเด็กที่ดังรอบเกาะ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบคบเพลิงของหมอคำปันวางอยู่หน้าสุสาน แต่ไม่พบร่างของเขาอีกเลย คืนนั้นมีคนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมากับลมทะเล พร้อมเสียงหญิงแก่ร้องเพลงกล่อมเด็ก หลับเถิดลูกแม่ พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านด้วยกัน พร่ำเสียงเพลงกล่อมเด็กดังชัดขึ้นทุกคืน บางครั้งลมทะเลพัดแรง เสียงนั้นก็แทรกเข้ามาตามช่องไม้ของบ้าน ราวกับใครกำลังร้องอยู่ข้างหู หลับเถิดลูกแม่อย่าร้องอีกเลย แม่ดาวผู้สูญเสียลูกชายไป เริ่มได้ยินเสียงนั้นทุกคืน เธอพยายามปิดหูปิดตาแต่เสียงก็ยังดังอยู่ในใจ คืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งอยู่รอบบ้าน เสียงหัวเราะใสๆดังขึ้นกลางดึก และหน้าต่างเปิดออกเองช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นคาวดิน ในเงามืดมีเงาเด็กยืนอยู่ตรงปลายเตียง ร่างนั้นซีดและโปร่งจนเห็นทะลุ แต่ดวงตากลับมืดดำและเปล่งประกาย เด็กคนนั้นเอียงคอ ยิ้มบางๆแล้วพูดว่า แม่อย่าทิ้งหนูไว้อีกนะ แม่ดาวร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอพยายามเข้าไปกอดแต่ร่างเด็กนั้นค่อยๆละลาย กลายเป็นหมอกสีเทาที่ลอยออกไปทางหน้าต่าง รุ่งเช้าเธอวิ่งไปหาหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนพูดเพียงว่านั่นคือคำสาปของย่ามาลี ในคืนนั้นเอง เสียงกล่อมเด็กกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ ดังมาจากกลางทะเล แสงไฟสีส้มระยิบระยับอยู่เหนือผืนน้ำ ราวกับมีคบเพลิงนับสิบลอยอยู่บนนั้น ชาวบ้านหลายคนออกมายืนริมฝั่ง พวกเขามองเห็นเงาของหญิงแก่ในชุดขาว อุ้มเด็กไว้เต็มสองแขน เดินช้าๆอยู่เหนือคลื่น และทุกครั้งที่เธอก้าวไป เสียงหัวเราะของเด็กน้อยก็ดังสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง หมอกหนาทึบคืนนั้นปกคลุมไปทั่วเกาะ ก่อนที่แสงทั้งหมดจะดับวูบลงในพริบตาเดียว เหลือเพียงเสียงกระซิบสุดท้าย คืนนี้อีกคนต้องกลับบ้าน แสงไฟลึกลับยังคงลอยอยู่เหนือผิวน้ำ คล้ายแสงจากตะเกียงโบราณที่ไม่มีวันดับ แม่ดาวยืนมองอยู่นาน หัวใจเธอสั่นระรัวเมื่อเห็นเงาเล็กๆวิ่งเล่นอยู่รอบแสงนั้น เสียงหัวเราะของเด็กๆดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ในหมอกหนาทึบ เธอกลับมองเห็นร่างของหญิงแก่ในชุดขาว ผมยาวสยาย อุ้มเด็กนับสิบไว้ในอ้อมแขน ทุกก้าวที่เธอเดินน้ำทะเลกลับไม่กระเพื่อมเลยแม้แต่น้อย แม่ดาวตะโกนออกไป ย่ามาลี พอเถอะ พวกเขาไม่ใช่ลูกของเจ้า เสียงของเธอสะท้อนก้องไปทั่วอ่าว หญิงชราเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากไม่เกรียมแย้มยิ้มช้าๆลูกของข้าทุกคนต้องกลับบ้าน และเจ้าก็จะตามไปด้วย ทันใดนั้น สายลมแรงมหาศาลพัดจากทะเลเข้ามา คลื่นสูงซัดเข้าหาหมู่บ้านราวกับมีบางสิ่งตื่นขึ้นจากใต้ทะเล แม่ดาวถูกกระแทกล้ม เธอเห็นแสงสีส้มจากตะเกียงลอยพุ่งตรงเข้ามาหา และภายในแสงนั้น ใบหน้าของลูกชายเธอโผล่ออกมา ยิ้มให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย หมอกกลืนร่างของแม่ดาวหายไปในทะเล รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงเศษผ้าห่มของเด็กทารก ติดอยู่บนเสาไม้ริมน้ำ ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่มีคลื่นแรกกระทบฝั่งในคืนเดือนดับ เสียงกล่อมเด็กจะดังขึ้นอีกครั้งจากกลางทะเล พร้อมแสงไฟสีส้มที่ลอยวนอยู่ไกลๆ และชาวบ้านบนเกาะปันหยี จะปิดประตูบ้านให้สนิท พร้อมภาวนาในใจว่า ขอให้คืนนี้ไม่ถึงตาของลูกเรา แสงไฟสีส้มที่เคยลอยเหนือทะเลในคืนนั้น ปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังผ่านไปเกือบ1 ปี แต่คราวนี้ไม่ได้มีเพียงชาวบ้านที่เห็น นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งซึ่งมาค้างแรมบนเกาะ บังเอิญได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นกลางดึก เสียงนั้นอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเศร้าและเย็นเยือก หนึ่งในนักท่องเที่ยวชื่ออารี เธอหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย หวังจะเก็บภาพลึกลับนั้นไว้ เมื่อแสงแฟลชจากกล้องวาบขึ้น ภาพที่เธอเห็นในช่องเลนส์ไม่ใช่เพียงเงาของหญิงชรา แต่เป็นร่างของเด็กน้อยนับสิบยืนเรียงรายอยู่ริมฝั่ง ทุกคนหันมามองเธอพร้อมกัน อารีสะดุ้งถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัว และกล้องในมือของเธอตกลงกระแทกพื้น เมื่อเธอก้มลงเก็บ หน้าจอกล้องเปิดขึ้นเองโดยไม่ทันตั้งใจ ภาพสุดท้ายที่เธอถ่ายไว้ คือใบหน้าของหญิงแก่ครึ่งไหม้ที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอในระยะไม่ถึง1 เมตร รุ่งเช้า นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นรีบออกจากเกาะโดยไม่เอ่ยคำใด พวกเขาทิ้งกล้องไว้กับหัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านเปิดดูภาพทั้งหมดในคืนนั้น แต่ไม่มีภาพใดเลยที่เห็นแสงไฟหรือหญิงชรา มีเพียงภาพสุดท้ายที่เห็นทารกน้อยในอ้อมแขนของอารี ทั้งที่เธอไม่เคยอุ้มเด็กเลยในคืนนั้น หลังจากวันนั้น เกาะปันยีถูกปิดไม่ให้คนนอกเข้ามาในตอนกลางคืน ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงกล่อมเด็กดังลอยมาตามลม โดยไม่มีใครกล้าออกไปดูว่า เสียงนั้นมาจากที่ใดกันแน่ เพราะทุกคนเชื่อว่า ย่ามาลียังอยู่ เฝ้ารอลูกที่ยังไม่กลับบ้าน ในความมืดกลางทะเลไม่มีวันสิ้นสุด หลายปีผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น เกาะปันยีกลับมาสงบอีกครั้งอย่างที่เห็นภายนอกเท่านั้น แต่ในคืนเดือนดับ ชาวประมงยังคงได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วเบามาจากใต้ทะเล บางครั้งเมื่อโยนแหลงในน่านน้ำใกล้สุสาน อวนที่ดึงขึ้นกลับมีรอยมือเล็กๆติดอยู่บนเชือก หัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ชื่อลุงเทียน เขาไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ และตั้งใจจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคำสาปนั้นไม่มีจริง คืนหนึ่งเขานำเรือออกไปกลางอ่าวเพียงลำเดียว พร้อมกล้องถ่ายรูปและเครื่องบันทึกเสียง เมื่อเรือแล่นไปถึงบริเวณที่เคยเห็นแสงไฟสีส้ม คลื่นทะเลกลับเงียบสนิทอย่างประหลาด ไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงคลื่นมีเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง แล้วทันใดนั้น เสียงกล่อมเด็กก็ดังขึ้นจากใต้น้ำ หลับเถิดลูกแม่ พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านด้วยกัน ลุงเทียนส่องไฟฉายลงไป และสิ่งที่เขาเห็นใต้ผืนน้ำทำให้มือสั่น ร่างของหญิงชราในชุดขาวลอยอยู่ในเงาน้ำ รอบตัวเธอมีเด็กนับสิบเกาะอยู่เต็มไปหมด ทุกคนลืมตาและยิ้ม กล้องในมือของเขากดถ่ายโดยอัตโนมัติ ก่อนที่คลื่นใหญ่ลูกหนึ่งจะซัดเรือคว่ำลงในความมืด รุ่งเช้า เรือของลุงเทียนถูกพบลอยอยู่กลางอ่าว ไม่มีร่องรอยของเขา แต่ในกล้องถ่ายรูปที่ลอยอยู่ข้างเรือ มีภาพสุดท้ายปรากฏอยู่หนึ่งภาพ ภาพของทะเลเงียบงัน และรอยเท้าเล็กๆมากมายบนผิวน้ำ ลากเป็นทางยาวตรงเข้าสู่เกาะปันหยี หลังเหตุการณ์ของอารีผ่านไปหลายเดือน หัวหน้าหมู่บ้านยังคงเก็บกล้องตัวนั้นไว้ในตู้ไม้เก่า ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก จนกระทั่งคืนหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดเข้าฝั่ง เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วทั้งเกาะ ในช่วงที่ไฟดับ เสียงติ๊กติ๊กจากกล้องดังขึ้นเองในความมืด ราวกับมีใครกำลังกดชัตเตอร์จากภายในตู้ หัวหน้าหมู่บ้านสะดุ้งตื่น เขาเดินเข้าไปเปิดตู้ช้าๆ และพบว่ากล้องกำลังเปิดอยู่เอง หน้าจอกระพริบเป็นจังหวะเหมือนหัวใจ เขาค่อยๆหยิบมันขึ้นมา ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอไม่ใช่ภาพถ่าย แต่เป็นวิดีโอสด ภาพสั่นเล็กน้อย เผยให้เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางทะเลในความมืด คลื่นไม่กระเพื่อม ท้องฟ้าไม่มีดาว และเสียงกล่อมเด็กเริ่มดังขึ้นจากรอบตัว หลับเถิดลูกแม่อย่าร้องอีกเลย หัวหน้าหมู่บ้านตาเบิกกว้าง เพราะในวิดีโอชายคนนั้นคือตัวเขาเอง ทันใดนั้น เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังจากด้านหลังเขา ลมหายใจอุ่นเป่ารดต้นคอ เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ในเงามืดหลังตู้ไม้ มีเพียงตุ๊กตาผ้าขาดขาดวางอยู่หนึ่งตัว และกล้องที่เขาถือไว้ดับลงทันที รุ่งเช้าชาวบ้านพบตู้ไม้นั้นเปิดอ้า บนพื้นมีคราบน้ำทะเล และภาพสุดท้ายในกล้อง คือใบหน้าของเด็กเล็กนับสิบ มองตรงมาที่เลนส์พร้อมรอยยิ้มบางๆที่เหมือนกับภาพแรกสุดของย่ามาลี ตั้งแต่นั้นไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเปิดกล้องตัวนั้นอีกเลย เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามกดเปิด เสียงเพลงกล่อมเด็กจะดังขึ้นเองในหัวของพวกเขา แม้กล้องจะไม่มีแบตเตอรี่ก็ตาม หลายปีผ่านไป เรื่องของย่ามาลีและกล้องต้องสาปเริ่มกลายเป็นเพียงตำนาน เด็กๆรุ่นใหม่ถูกสั่งห้ามไม่ให้พูดถึงชื่อของเธอ แต่ไม่มีใครลืมเสียงเพลงกล่อมเด็กในคืนฝนตกเลยแม้แต่คนเดียว จนถึงคืนหนึ่ง วันที่ทะเลนิ่งผิดปกติ ไม่มีคลื่นไม่มีลม แม้แต่ฝูงนกยังเงียบสนิท น้ำมันนิ่งเกินไป เสียงของลุงชำนาญชาวประมงเก่าเอ่ยขึ้น เขาเคยเห็นทุกอย่างที่เกิดบนเกาะนี้ แต่ครั้งนี้หัวใจกลับเต้นแรงจนรู้สึกได้ ทันใดนั้นเสียงปึงดังจากใต้ท้องเรือ เหมือนบางสิ่งพุ่งชนจากใต้น้ำ ทุกคนรีบก้มลงมอง และสิ่งที่พวกเขาเห็น คือรอยมือเล็กๆมากมายแปะอยู่ใต้ผิวน้ำ เรียงเป็นทางยาวเข้าใกล้เรือ เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นรอบตัว ก่อนที่เสียงกล่อมเด็กแผ่วเบาจะเริ่มต้นอีกครั้ง หลับเถิดลูกแม่ คืนนี้เราจะได้อยู่ด้วยกัน ลุงชำนาญคว้าไม้พายขึ้นมาตี แต่ไม้พายกระทบเพียงน้ำว่างเปล่า เมื่อเขามองกลับไป เด็กเล็กๆในเรือที่เขาพามาด้วยหายไป มีเพียงตุ๊กตาผ้าขาดๆลอยอยู่แทน คลื่นที่เคยนิ่งเริ่มหมุนวน กลายเป็นกระแสน้ำดำขุ่น และในนั้นร่างของหญิงชราในชุดขาวค่อยๆโผล่ขึ้นมา ผมของเธอลอยพลิ้ว ดวงตาขาวโพลนจ้องมาที่เรือ ริมฝีปากไม่เกรียมขยับพูดช้าๆ คืนนี้ลูกข้าจะกลับบ้านครบทุกคน เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วทะเล ก่อนที่คลื่นลูกใหญ่จะซัดเข้าหาฝั่ง และหลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเรือลำนี้อีกเลย รุ่งเช้า ชายฝั่งเกาะปันหยีเงียบสนิท มีเพียงรอยมือเด็กเล็กๆเต็มไปทั่วเสาเรือที่ลอยเกยตื้น และในลำเรือนั้น กล้องถ่ายรูปเก่าถูกพบอีกครั้ง เปิดอยู่เอง พร้อมเสียงกล่อมเด็กที่บันทึกไว้ชัดเจน หลับเถิดลูกแม่ขอบคุณที่กลับบ้าน พร้อมเสียงกล่อมเด็กที่บันทึกไว้ แต่ไม่ใช่เสียงของย่ามาลี เป็นเสียงของลุงชำนาญ ร้องเพลงเดียวกัน ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนคนกล่อมลูก หลับเถิดลูกแม่คืนนี้เราจะได้อยู่ด้วยกัน เสียงนั้นค่อยๆเบาลง แต่ในตอนท้ายของคลิป มีเสียงหัวเราะแหลมสูงของเด็กหลายสิบคนดังขึ้นพร้อมกัน หัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ที่ชื่อนิดาฟังแล้วขนลุก เธอตัดสินใจนำกล้องไปเก็บไว้ในห้องประชุมกลางเกาะ และสั่งห้ามไม่ให้ใครเปิดมันอีก แต่ในคืนต่อมา เมื่อทุกคนเข้านอน ไฟในห้องประชุมกลับเปิดขึ้นเอง หน้าจอกล้องค่อยๆสว่าง พร้อมเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งอย่างช้าๆ ภาพที่ปรากฏ คือท้องทะเลกลางคืนที่นิ่งสนิท แสงไฟสีส้มลอยขึ้นมาทีละดวง ก่อนจะรวมกันเป็นรูปร่างของหญิงชราในชุดขาว เธอยืนอยู่กลางทะเล และพูดเสียงเรียบเยือกเย็น ลูกของข้ายังไม่ครบ อีกคนยังอยู่ที่นี่ รุ่งเช้า นิดาไม่อยู่ที่บ้าน มีเพียงรอยเท้าเล็กๆของเด็กหลายคู่ เดินวนรอบบ้านเธอ และหยุดอยู่ตรงประตู บนโต๊ะไม้มีโน้ตเขียนด้วยลายมือของเธอว่า ฉันได้ยินเสียงกล่อมเด็กทุกคืน และคืนนี้ฉันจะไปดูให้รู้ หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นนิดาอีกเลย แต่ทุกคนในเกาะต่างพูดตรงกันว่า เมื่อค่ำคืนมาถึง เสียงกล่อมเด็กจะดังขึ้นใกล้ชายฝั่งมากกว่าเดิม และในจังหวะสุดท้ายของเพลง จะมีเสียงผู้หญิงอีกคนร้องคลอตาม เสียงที่อ่อนโยนจนแทบกลบความกลัวทั้งหมด หลับเถิดลูกแม่แม่อยู่ตรงนี้แล้ว หลายวันหลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มพบสิ่งแปลกประหลาดริมชายหาด ตุ๊กตาผ้าเก่าคร่ำคร่า ถูกคลื่นซัดขึ้นมาทีละตัว แต่ละตัวมีป้ายผ้าผูกไว้ที่คอ จารึกชื่อเด็กที่เคยหายไป มันกลับมาทวงคืน เสียงลุงพรานผู้แก่ที่สุดในหมู่บ้านเอ่ยเบาๆ ย่ามาลี เธอยังไม่ไปไหน ในคืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าแลบแปลบปลาบเหนือสุสานเก่า สายฟ้าผ่าลงตรงหลุมศพว่างที่เชื่อว่าเป็นของย่ามาลี พื้นดินแตกออก ควันสีขาวลอยขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะเด็ก แม่ของทารกคนใหม่รีบวิ่งไปหาผู้ใหญ่บ้าน ช่วยโดย ลูกฉันหายอีกแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านอีกหลายคนรีบออกค้นหา เสียงลมพัดครวญครางราวกับเด็กน้อยร้องไห้ ทุกก้าวบนทางดินเปียกแฉะเหมือนเหยียบร่างใครบางคน แล้วพวกเขาก็เห็น เงาเล็กๆของเด็กหลายสิบคนเดินเรียงแถว มุ่งหน้าไปยังสุสานเก่า ทุกคนชะงัก เพราะตรงกลางนั้น หญิงชราผมยาวเปียกน้ำ อุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน เธอค่อยๆหันมา รอยยิ้มบนใบหน้าไม่ครึ่งซีก เผยให้เห็นฟันดำสนิทและดวงตาเว้าว่าง อย่าร้องนะลูกคืนนี้เราจะกลับบ้าน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวของทุกคน เด็กในอ้อมแขนเริ่มเงียบ แล้วร่างทั้งหมดหายไปพร้อมเสียงคลื่นซัด รุ่งเช้า สุสานเก่าถูกเปิดออก ทุกหลุมมีดอกกล้วยไม้สีขาววางไว้ และตรงกลางมีภาพถ่ายใหม่หนึ่งใบ เป็นภาพเด็กทารกยิ้มอยู่ในอ้อมแขนของหญิงชรา กล้องถ่ายรูปที่พบในเรือยังอยู่ตรงนั้น แต่ฟิล์มภายใน ถ่ายภาพใหม่เองในทุกคืนฝนตก ฟิล์มภายใน ถ่ายภาพใหม่เองในทุกคืนฝนตก ภาพสุดท้ายที่เห็น คือเด็กคนหนึ่งยืนอยู่กลางทะเลหมอก เบื้องหลังเขา หญิงชราผมขาวยาวถึงพื้นกำลังเอื้อมมือมาวางบนหัวเด็กนั้นอย่างอ่อนโยน แต่สิ่งที่ชาวบ้านสังเกตเห็นคือ มือของเธอไม่ใช่มือมนุษย์ มันยาวบิดงอเหมือนรากไม้เก่าที่ผุดขึ้นจากดิน หลังจากวันนั้น ไม่มีเด็กคนใดเกิดในเกาะปันหยีอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงเด็กร้องแว่วจากปลายท่าเรือ ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออารีหันไปตามเสียง เห็นเด็กหญิงตัวเล็กในชุดขาวกำลังยืนโบกมือ พี่ช่วยหนูหน่อย เสียงนั้นเบาและสั่น อารีเดินเข้าไปทีละก้าว น้ำทะเลนิ่งจนผิดปกติ คลื่นไม่ซัด ลมไม่พัด มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกขณะ เมื่อถึงระยะเพียงไม่กี่ก้าว เด็กหญิงนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีเทาขุ่นเหมือนน้ำโคลน แม่บอกว่าถึงเวลาพาพี่กลับบ้านแล้ว อารีถอยหลัง แต่ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น เสียงคลื่นดังสนั่น ภาพสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง คือร่างของเด็กหญิงและหญิงชราโอบร่างเขาไว้ เช้าวันต่อมา พบเรือลำหนึ่งลอยเข้าฝั่ง บนเรือนั้น มีเพียงตุ๊กตาผ้าตัวใหม่วางอยู่ตรงหัวเรือ และบนป้ายผ้าผูกคอเขียนว่า อารี หลังเหตุการณ์อารีหายไป หมู่บ้านเกาะปันหยีเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำ ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็ก มีเพียงเสียงคลื่นที่ฟังดูเหมือนลมหายใจของคนตาย แต่ในคืนนั้น คลื่นกลับหยุด ไม่มีเสียงเลยแม้แต่น้อย ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่หน้าประตู ถือรูปเก่าของย่ามาลีไว้ในมือ บนรูปนั้นมีรอยนิ้วมือเปื้อนโคลนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรอย ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น สามครั้งช้าๆหนักแน่น เปิดให้หน่อยเสียงเด็กพูดเบาๆ ผู้ใหญ่บ้านหัวใจเต้นแรงเขาเดินไปเปิด แต่หน้าประตูไม่มีใคร มีเพียงตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งวางอยู่ และข้างๆมันมีข้อความเขียนด้วยดินโคลนว่า คืนสุดท้ายของเราใกล้มาถึงแล้ว รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่าทะเลรอบเกาะแห้งขอด เรือทุกลำจอดนิ่งราวถูกตรึงไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น กลางทะเลโคลน มีร่างเด็กๆหลายสิบคนยืนเรียงกัน มองไปทางทิศเหนือที่มีแสงสว่างเรืองขึ้น เหมือนแสงเทียนนับร้อยลอยจากใต้พื้นน้ำ พวกเขาจะกลับมา เสียงยายคนหนึ่งพึมพำในความมืด คืนนี้จะไม่มีใครหนีได้อีก และเมื่อดวงอาทิตย์ตก หมอกขาวก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาปกคลุมทั้งเกาะ เสียงเด็กหัวเราะแว่วก้องไปทั่วหมู่บ้าน ประตูทุกบ้านเปิดออกเองพร้อมกัน และเงาเด็กนับร้อยเริ่มเดินเข้าสู่หมู่บ้าน ในมือของพวกเขาถือกล้องเก่าที่อารีเคยใช้ แต่ในเลนส์นั้น สะท้อนภาพของชาวบ้านทุกคนกำลังยืนอยู่ในสุสาน ในมือของพวกเขาถือ กล้องเก่าที่อารีเคยใช้ถ่ายภาพ แสงแฟลชแวบวาบราวกับสายฟ้าเล็กๆ ทุกครั้งที่แสงสว่างวาบขึ้น จะมีร่างของชาวบ้านหายไปหนึ่งคน เสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ ผสมกับเสียงคลื่นที่เริ่มกลับมาซัด แต่ไม่ใช่คลื่นธรรมดา มันคือเสียงหอบหายใจของใครบางคน ที่กำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่กลางลาน มือยังคงกำรูปถ่ายย่ามาลีแน่น ถ้าเจ้าต้องการสิ่งที่ข้าผิดพลาด เอาไปเถิด แต่อย่าแตะลูกหลานอีกเลย ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือน น้ำทะเลทะลักกลับเข้าสู่เกาะเหมือนมีมือหือมาดึงไว้ และจากกลางคลื่นร่างของหญิงชราก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา ย่ามาลีในชุดขาวชื้นน้ำ อุ้มเด็กน้อยไว้ในอ้อมแขน เธอยิ้มอ่อน ก่อนพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจน ข้ารอวันนี้มานาน วันที่จะได้ส่งพวกเขากลับสู่ที่ที่ควรอยู่ เด็กๆทุกคนยื่นมือออก แล้วร่างของพวกเขาค่อยๆสลายเป็นละอองแสง ลอยขึ้นสู่ฟ้าเหมือนกลุ่มหิ่งห้อยในคืนมืด เมื่อแสงสุดท้ายดับลง ย่ามาลีหันกลับมามองผู้ใหญ่บ้าน อย่าลืมสัญญา อย่าลืมดูแลดินนี้แทนข้า ก่อนร่างของเธอจมหายไปพร้อมกับเสียงคลื่นสุดท้าย รุ่งเช้า ทะเลกลับมาใสสะอาด เด็กๆที่เคยหายไปไม่มีอีกแล้ว มีเพียงรูปถ่ายใบใหม่แขวนอยู่ในศาลกลางหมู่บ้าน ในภาพนั้น ย่ามาลียืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด อุ้มเด็กน้อยในอ้อมแขน และเบื้องหลังคือหมู่บ้านเกาะปันหยีที่เงียบสงบอีกครั้ง แต่เมื่อใครมองภาพนั้นนานเกินไป บางคนบอกว่าเห็นมือเล็กๆโบกจากในกรอบภาพ พร้อมเสียงกระซิบเบาๆ พวกเรากลับบ้านแล้ว